เอามา มา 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 เออ ไป สิพาไปซื้อเสื้อผ้าสวยๆใส่ มา ของดี ผู้สาวเลย ผู้สาวเลย มักบ่ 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 มักผู้สาวบ่ มักบ่ มักบ่ เอ้ย ปากมึงเอ้ย โอ้ย พามาซื้อเสื้อผ้าเลยดิ เออ สุดหล่อ ตุ้ยยางไว้ ยางมันหนาตุ้ย ครับ ไปไหน มักบ่ ผู้สาว มักบ่ มักบ่ นี่ นี่ นี่
นี่ล่ะ
นี่ เออ
นี่ละ นี่ละ
ไหนเนาะ แอดอาพอน
นี่ละ นี่ละ
แอดอาพอนอยู่บ่ แอดอาพอน ใส่เราไปใส่
อยู่นั่นนี่นั่น
ใส่เรา ใส่แอดอาพอนอยู่ไหม แอดอาพอน สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมสิพาหมู่ฮักผม เสี่ยวผม เสี่ยวผม สิพามาเปลี่ยนโฉม มาวันนี้มาเปลี่ยนโฉม อัพมาเลือก เอ้ยเพื่อน เลือกให้ชุดรอ
ชุดรอเพื่อนอยู่ใส่ชุด
เอากางเกงสแล็กก่อน เอากางเกงสแล็ก กางเกงสแล็ก เอากางเกงสแล็ก นี่ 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 นี่
เออ ตัวน้อยๆ เพื่อนนะ
กางเกงสแล็กมา
นี่ให้เพื่อนประจำเลยนะ เพิ่นมาขอ
เสือรอ
โอ้ หัว หัวพอใจแฮง
มา มา ไปลอง ไปลอง
ใจบุญคือหยังนี่
พามาเปลี่ยนโฉมเลย
เอาละ โอ้ย พ่อจะไปตัดขาออกนะ
เอามาตัวยังน้อยกว่านี้มีบ่
อันนี้เล็กสุดค่ะ 28 เล็กสุด
28 เอาใส่ ใส่ ใส่เลย เอาเพื่อน คอสตูม ดู เมคอัพ เมคอัพ คอสตูม เดี๋ยว เดี๋ยว อัพ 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 มักบ่ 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 มักผู้สาวบ่ มักบ่ มักบ่ ไปนำหาได้นี่ ผม โอ้ย ฮักกันมา 10 20 ปี ผมไปนำหาพ่ออยู่บ้านโนน เออ ผมเลยสิมาซื้อเสื้อให้หมู่ผมใส่ เออ
โอ้ จะแม่นคนรู้จัก
เออ
โอ้ย
ฮัลโหล
คนมาขออยู่เรื่อยหรอวะ
โอเค เอาเดี๋ยวหาเสื้อแนวฮิปฮอปแนวแรปเปอร์แนวแรปเปอร์
ตัวน้อยๆเอาไป
เออเสื้อแนวแรปเปอร์เอ้ยเอาสิเอาแบบเสื้อ จะเปลี่ยนให้เธอไปให้เขาเป็นแบบสไตล์ผู้จัดการ เอาเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตมีในไทยวะมีในไทยวะ
มี
เออเอาเสื้อเชิ้ตมาเสื้อเชิ้ตขาวเชิ้ตขาวเชิ้ตขาว เชิ้ตขาว เออก็จะเปื้อนมือเดียวนะผมส่ง อุ้ยแบบที่หันหน้าใส่กล้องเลยหันหน้าใส่กล้องหันหน้าใส่กล้องพี่น้องผมอยากเห็นน้ำรอบอยกนิ้วโป้นิ้วโป้อัพนี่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 เออ มีความตูมดูแลอย่างดี
เสื้อสีสดๆลูก
เออสีสดๆพี่ว่าสีสด
สีเปรี้ยวอย่างสีขาว
เออ
สีแดงสีเหลืองไม่ยังสั้น เออ
ตัวนี้เลยตัวนี้เลย เออ เอาเข็มขัดถือๆมาเลย โอเคโอเค เปลี่ยนถอดเสื้อออกถอดเสื้อออก ยาวะหมูกูต้องรอเดี๋ยวพาไปย่างห่างมาดินี่ มึงจะเปิดหำให้ผู้สาวพวกนี้ครับ ถอดเสื้อออกถอดเสื้อออก
แต่ก็เป็นแสนแล้วบอกคนซื้อ
เดี๋ยวพาไปตัดผม เอา อันนี้ในเนี้ยในมันนี่
รถหลายเลย
เออโอ้
แก้วอยู่
ใน
โอ้ยนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ บานี้หมวกหมวกหมวก โอ้ยหมวกหมวกแก้มมือนี่ซื้อมือนี่ซื้อ
เนี้ยในเนี้ยในเออ ยาวะ แบบล่อวะดินี่ นี่มันต้องสี่แม่ เออใส่ไปเป๊กเราขาวตรงแนวนี้ ถือใจไหลมากวะมากวะเฮ้ยอัพ ผู้สาวมักเลยนี่ผู้สาวมักเลยนี่มักวะมักวะโอเคโอเคโอเค เออเน็บในเน็บใน ยัดเน็บในที่ไหนเน็บใน ยัดเขาเออ ใส่มาสีขาว อันนี้สิมัดท่านไม่ใครให้ ไข่เลย
แล้วเศร้าเมาเหรอบ่
ว้ายกินเหล้าวัดมือ
โอ้ยธรรมดาที่มา บ่เห็น
ผูกในไข่เป็นผู้จัดการธนาคารแล้วได้นี่ ผู้จัดการจอนนี่แล้วได้นี่ ยาว่าไปนี่แม่งกินเหล้าหึงเหม็นหึงเลย
เอ้ยก็คนยังสิล่ะเด็ก
อุ้ยจกเป๋า ไปนำหาตัวที่พ่อได้ไงเลย
โอ้ย
ผมไปนำหามาได้นี่
แต่จะมาแล้วบ่มาตลาดจักเทื่ออยู่นี่
โอ้ยไปอยู่โน่นคุณ
ไปกี่ยางเมายังตลาด
ยาวะ ผู้จัดการส่วนตัวจอนนี่ต้องรอ เออ เออ ยาวนี่ เออ หันหน้ากล้องนี่ เออ เอายืนตัวตรง ตัวตรง เป๊ะ นี่ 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 อึ๊บ นี่ เออ บอกได้ละผูกยังไง เออ เออ มาตรฐาน เฮ็ดให้เพิ่นดีๆ เออ รอแล้วที่นี่ พามาแปลงโฉม โอเค โอ้ มาตรฐาน
เหลือเข็มขัด
นะ ใส่เกือบ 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 ใส่เกือบ
เออ เข็มขัด เดี๋ยวเขาไปตัดสายให้อยู่ ตัดสาย ตัดสาย
ใส่เกือบ ใส่เกือบ
เอาลูกทีมให้เขาซื้อ
โอ้ย เขาซื้อของ
แล้วเดี๋ยวไปหาเขาที่บ้าน เขาอยู่ดอนมดแดง เขาอยู่บ้านโนนยาง เออ
อืม
ใช่ ใช่ เฮียไปแล้ว โทรหาเฮียเด้อ
มา มา อัพมา ออกมาเฮา รอแล้ว รอแล้ว ได้เข็มขัดเบาดอก เออ อ้ายมีหลาย เดี๋ยวเอาให้เพิ่น เออ ไป สวัสดีครับ มา มา โอ้ มันต้องแนวนี้ไหม เออ เออ สิมีผู้สาวมันต้องแนวนี้ มันต้องรอแนวนี้ เออ โอ้ย มาตรฐาน เดี๋ยว เดี๋ยว อัพ อัพ มักบ่ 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 จับมือ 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 จับมือผู้สาว เออ เออ ยาว เออ
หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ อึ๊บ
มาตรฐาน มักบ่ โอเคบ่ โอเคบ่ รอเนาะ รอ รอ รอมากเลย รอมากเลย เยี่ยมมาก
ให้พี่ๆ เขาถ่ายด้วยหน่อย อ๋อ มา บ้านนี้ก็แม่คำคำแก้ว
อ๋อ
นี่ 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 ลูกหลานบ้านเฮาได้
โอ้ แบบรอไปที่นี่ เออ เดี๋ยว มันต้องสี่แม่เพื่อนจอนนี่ เออ บ่ถิ่มบ่ปากัน ฮักแพงกัน เออ ของแท้เมืองพิบูล นี่แหละครับ อัพ รอบ่ รอบ่ เฮ้ย บ่เป็นผู้จัดการใหญ่อยู่ที่นี่ บ่เป็นผู้จัดการธนาคารเลย เออ นี่ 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 ผู้สาว ผู้สาว นี่ มา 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 สวย เออ ฮักแพงกันมา 20 กว่าปีนะครับ เพิ่นก็อยู่กับแม่ลาบเป็ดตั้งแต่สมัยแม่เราขายอยู่แถววัดหลวงวัดกลาง ข้างโรงเรียนนู่นนะครับ เธอไปอยู่ ผมก็นำหามื้อนั้นไปเจอกันอยู่กองถ่ายเอ็กซ์สุภกิจกวนอูนะครับ มีผู้สาวยืนเคียง มีผู้สาว นี่ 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 เฟิร์น ชื่อเฟิร์น ชื่อเฟิร์น นี่ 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 เฟิร์น
สวยปะ
สวยปะ
สวยครับ
มักบ่ มักบ่ มัก มักเลยเนาะ ปาทานแบบหล่อ เออ ของแท้ เดี๋ยวพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้มาเปลี่ยนโฉมชุดหล่อแล้วครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปหาแนวแซ่บๆ แนวเพิ่นมักนะครับ เดี๋ยวสิพาไปแนวจวด มักบ่ มักจวดบ่ อีหยัง อันไหน สมแควบ่ อ๋อ พระ เดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวหาให้ เออ เดี๋ยวหาให้ เออ เอาจูงแขนผู้สาว จูงแขนผู้สาว จูงแขนผู้สาว เออ อะไร
ท่าทางเว้ย
บ่เกินสองมื้อ บ่เกินแลงนี่ครับ ชุดนี้ มุ่น เออ มุ่น เออ เมา เอา สวัสดีครับ ไปนั่งข้างเลย เดี๋ยวเพื่อนนั่งหน้า ไป ขึ้นไป ขึ้นไปนั่งเลย แล้วเพื่อนนั่งหน้า เพื่อนถือกล้องถ่ายนะ สัมภาษณ์ นั่ง นั่งบ่คุณ นี่หยัง เออ เอา โอเคครับ พาเพิ่นมา เพิ่นคือสิดีใจ ดีใจบ่ ดีใจบ่ ซื้อเสื้อให้นี่ ดีใจบ่ ดีใจบ่ เออ โอเค พระ เดี๋ยวหาให้ เดี๋ยวหาให้ เออ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ มี เออ มันหายก็ไปเมาเหล้าเนาะ มันเมาเหล้าก็เฮ็ดหายตัวเนาะ เออ โอเค จวด จวดบ่ เป๊ก เป๊ก เนาะ เป๊กหนึ่ง 20 บาท 20 บาทเนาะ โอเค เออ อ๋อ นี่ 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 มี วันนี้ นี่ นี่ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ เออ เออ เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวเอาให้ บ่ เดี๋ยวเอาให้ เออ เดี๋ยวเอาให้ โอเค โอเคครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาเพิ่นไปหาแนวกินข้าวกันครับ ครับผม พาเที่ยวมื้อนี้ พาอัปมาซื้อเสื้อผ้า อยากนำหาพระ เออ เดี๋ยวจอนนี่เอาให้ใหม่ เออ เดี๋ยวใส่ไป ไปแวะจอนนี่เฮา โอเคครับ พี่น้องครับ นี่คือคนเฮานะครับ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิเป็นพิการแบบนี้นะครับ เพิ่นก็มีหัวจิตหัวใจนะครับ เพิ่นเว้าบ่ได้ เพิ่นก็ใช้ชีวิตนี่อยู่ในอีกแบบหนึ่งของเพิ่นนะครับ ผมก็ฮักแพงกันนะครับ บ่ลืมกัน จะสิชั่วสิดีจั่งใดกับหมู่พวกกัน พี่น้องกันนะครับ ฮักแพงกันคือเก่า ให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้อัปผมหน่อยด้วยครับเด้อ พี่น้องครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ